นั่นมัน คุณคามนี่
นี่คุณ มาได้ยังไงคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่นี่คือสกลนคร คุณรู้ได้ยังไง คุณคะ คุณ คุณคราม คุณครามคะ
ครับครับครับ อ้าว พวกคุณนี่เอง เมื่อกี้มันสวยมากๆเลยนะครับ และหอมมากๆด้วย
หอม สวย อะไรของคุณ แล้วนี่พวกเราถามว่าคุณมาได้ยังไงคะ
น่าจะเป็นเพราะโชคชะตานะครับ
ปัดโธ่ คารมดีนะเนี่ยพี่ชาย
ดูทรงอย่างนี้มาจากกรุงเทพแน่ๆเลย มาเที่ยวเหรอพนม
ใช่ครับ ผมเห็นโปสเตอร์ขึ้นมา สวยงามมากเลยครับ แล้วเห็นว่างาน ใหญ่ทุกปี ปีนี้ผมมีโอกาสก็เลยอยากรีบมาครับ คุณยาย
เจิดจ้า ยายชื่อเจิด ส่วนนี่ยายพิษ นั่นหมากเมา สุดา อินทนิน และ
พึ่ง
ใช่จ้ะ นั่นพึ่งหลานยายเอง
ผมเอาเมล็ดครามมาคืนให้คุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ในตะกร้าของพวกคุณมีอะไรบ้างเหรอครับ ผมเห็นตั้งนานแล้วไม่ได้ถาม
เส้นฝ้ายย้อมคราม ที่คุณเอามาคืนผึ้งนั่นแหละค่ะ
ส่วนฉันก็เป็นขี้ผึ้งอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะ งานแห่ปราสาทผึ้งก็ต้องมีขี้ผึ้ง <laughs> ตอนนี้นี่อาจจะดูธรรมดา แต่ถ้าทำเสร็จแล้วคุณจะทึ่ง รอดูวันแห่ได้เลย
นี่ดอกผึ้งจ้ะ เอาไว้ประดับตกแต่งภายในงานนี่แหละ ทำจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราชาวสกลที่ร่วมมือร่วมใจกันทำในแต่ละปี
ของฉัน ก็อย่างที่คุณรู้นั่นแหละค่ะผ้าคราม หอม และสวยมากๆ แต่ว่า ยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะคะที่คุณยังไม่รู้ แล้วคุณจะได้เห็นมันแน่ๆ